เปิดผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้ก่อน เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะฮะเริ่มต้นมาจากอาร์ตกับเอสนะครับได้มีการไปปรุงสูตรยาขึ้นมาโดยการที่ไปดูจาก YouTube แล้วก็ไปซื้อไอ้เจ้าเมทิลแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับเอามาผสมกับเจ้ายาดองนะฮะไอ้พวกสมุนไพรต่างๆนานาแล้วก็ขายส่งให้เจ๊ปูถามว่าเจ๊ปูไปซื้อมาจากอาร์ตกับเอสได้ยังไงเจ๊ปูเขาบอกว่าเขาอะซื้อแบบพ่อเขานะเมื่อก่อนเขาจะมีเจ้าอื่นที่เขาซื้อแต่ประเด็นที่เจ๊ปูทำไมถึงมาซื้อกับอาร์ตกับเอสเป็นเพราะอาร์ตกับเอสเนี่ยเหมือนกับเป็นญาติกันและรู้จักกันมาก่อนแล้วพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บอาร์ตกับเอสบอกว่าพี่เจ๊ปูผมไม่มีงานทำเลยตอนนี้พี่แบบช่วยผมหน่อยเดี๋ยวผมจะเอายาดองเนี่ยมาขายเจ๊ปูบอกว่าเฮ้ยจริงๆเขามีเจ้าที่ซื้ออยู่แล้วแต่เขาบอกช่วยผมหน่อยแล้วกันพี่เจ๊ปูบอกโอเคเดี๋ยวมึงทำให้กูลองชิมดูก่อนเขาทำไปเจ๊ปูก็ลองดูปรากฏเออรสชาติไม่ได้ต่างจากที่เขาเคยสั่งเขาก็เลยสั่งอาร์ตกับเอสจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยแหละครับทางฝั่งของพี่แอร์